อ่าวันนี้นะ เราก็จะมารีวิวตัวละครใหม่นั่นคือแครอนในเกม Free Fire นั่นเองแต่ยังอยากรู้เกม Free Fire มีอัปเดตไหมเดี๋ยวขอแป๊บนึงก็ไม่มีอัปเดตนะ ก็ยังเหมือนเดิมเดี๋ยวเราก็จะไปดูแครอนตัวละครใหม่ที่อยู่ไหนแล้วนี่ไง นี่คือผมผมเพิ่งเข้ามาใหม่ๆร้อนๆเลยนะ ผมก็เห็น นะนี่ เจ้าแครอนของเรานั่นเองนะ เดี๋ยวไปอ่านของมันกันเลยดีกว่านะตัวละครนะ หลบตัวนี้ ใส่ไปเลย ในโหมดจะ ในโหมดป้องกันจะฟื้นฟู ฟู อี พี อัตโนมัติ สอง อี พี วินาทีจนเต็ม โหมดทำลายเมื่อ อี พี เต็มจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นต่อโล โล่หรือเกราะของศัตรู ระหว่างนั้น อี พี จะลดลง ห้า ห้า อี พี วินาที แต่ศัตรู แต่โอ้ยลืมเงี้ย และแต่ครั้งที่โจมตีโล่หรือเกราะของศัตรูจะลดความทนทานของโล่หรือความทนทานของของอะไรอะ ของอะไรสักอย่างของเกราะ เพิ่มเติม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนความเสียหายที่ได้รับ และเมื่อ อี พี เหลือศูนย์จะกลับโหมด <coughs> จะกลับสู่โหมดป้องกันอีกครั้ง ตัวนี้เทพอยู่นะ อืม ตัวนี้เทพอยู่นะ แต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ What the เดี๋ยว ฮะ What ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว อะไรวะ อะไรวะ จำได้นะไม่ได้เอาตัวละครพวกนี้นะ เดี๋ยวนะ ผมเอาแค่ไอ ตัวนี้นี่ ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อะไรเนี่ย เอ้ย เดี๋ยว เอออะไร เอ้ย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  อืมมาดีกว่าเดี๋ยว ก็ ต้องไปเล่นกับพี่นะ เล่นคนเดียวไม่ได้แน่นอน โอเค พี่ไม่เล่นนะ ก็ ไม่ค่อยรู้ดีเท่าไหร่ เอาเดี๋ยวก็จะ อ๋อ สวัสดีแครอน อะไรเนี่ยไอฟีด อืม อ่านไม่ออกโอ้ยแบบนี้ อืมวันนี้เอาไว้ทำอะไรอะทุกคน ช่วยบอกหน่อยนะช่วยบอกกันใต้คอมเมนต์หน่อย นะก็ไม่ได้เล่น Free Fire มาหลายวันนะ ไม่ได้เล่น Free Fire มาหลาย วันนะใครรู้ก็ช่วยกด ช่วยบอกผมหน่อย ผมไม่รู้นะไม่ได้เล่น Free Fire มาหลายวัน เล่น Free Fire มาหนึ่งเดือนหนึ่งปีดิไม่ใช่หนึ่งเดือน ก็วันนี้ก็กลับมาเล่นแล้วนะใครเนี่ยป๊อกเกอร์ฮะ ฮะ มีป๊อกเกอร์ ป๊อกเกอร์ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวคน ไปลงนะ ฮัลโหล ไปเร็วบิเกอร์ไปเร็ว เร็ว โอ้เสียงอยากเข้าไปแมทนะ เร็ว เห็นไหม บอกเลยยูพิกเกอร์ชนะไปพี่แก ทำไมครับทำไมขึ้นระเบิดทำไม ว่า รู้ว่าเหมือนใน เหมือนในเว้ย ตรงไหนวะ เอาได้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 ผม นี่ระดับแครอนเลยนะ เจอไม่ไปอีกทีนะก็ แตก สวย กูทำกูค้าง กูค้างมึงทำกูค้าง เจอไม่มึงทำกูค้างกูค้าง กูค้างไอ้เหี้ย สมสติกเกอร์ ง่า
I stand as a guardian against chaos.
เก็บแปดเบเกอร์เก็บสอง แลกนายพด ฟรีไฟ นั่นเดเบเกอร์ ป้องกันอะไรเนี่ย เนี่ยเข้ามาที่หน้าเมนูหลักแล้วอะ โอเคบล็อกเกอร์กันแล้วนะ ติ ดบล็อกออกแล้ว
Kindness and restraint,
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเพียงวันนี้ก่อนนะเดี๋ยวเล่นให้ดูแค่นี้ก่อนนะ
turbulence and desire. These are never-ending battles within me.
มันก็อยากจะมาเล่นเยอะเลยมากนะ แล้วนะพระพิเจ้าเชิญมานะเดี๋ยว เข้ามานะเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ ก็ลากันไปก่อน ใครชอบก็ กดไลค์ตาม ครับ